150,000ได้ประมาณนี้ เปิดอีก
ไป อีกหนึ่งซองอีกหนึ่งซองขออีกหนึ่งซอง
หนึ่งซองเฮีย
เฮ้ยมันไม่เลขมันไม่สวยอ่ะ
อ่ะหนึ่งซองก็หนึ่งซองซองกี่บาทเนี่ยเฮ้ย ม่วงออก
ไอ้ม่วงมาเลย
มามา มามา โอ้ยเหี้ยโง่ชิบหายเดี๋ยวเหี้ยทำไม
เฮีย มึง3 แพ็คเลยเหรอมึงเก็บเงินไว้เท่าไหร่
150,000
150,000เอ้ยโซเฟีย
เฮ้ยเอาไปอะ
เอาเรื่องสีฟ้ากูว่ากาก
โอ้โหสีฟ้าไปเลิกคุย
ปืนรีแอค สีม่วง
โอ้ยสีม่วงมาไหม
ไอ้แกมีซองเดียวเหรอ
เออกูมีแค่ซองเดียว
ยิ้มเลยไอ้เหี้ยกางเกงใน
เอ็ดว่ะ โอ้
เฮ้ยมันผ่าน
สีม่วง
Ubisoft นี่หว่า
เอ้ย ใส่เลย
เดี๋ยว
สีฟ้า
อุ้ยปืนรีแอค
สีม่วงขอที่กินตัว ไอ้เหี้ยตัวขอตัวหน่อยดิโอ้ยทองออก
เฮ้ย มาแล้ว
หัวเจเกอร์เหอะ
เออ
สีทองออก
ไกล
มิล่า ใส่เลย หัวเอ็ด
เฮ้ย เอ็ด
สีฟ้าเดี๋ยวมันก็แจกอีก ชามเรียก ทองออก
เอาไป let's go
บอด
วัน
ไอ้เหี้ยมีแต่ตัวไม่มีหัว
ไม่เคยได้ของไอ้เหี้ย ไอ้เหรอ เฮ้ยมาเว้ย
ทองออก
หัวแล้วล่ะต้องหัวแล้ว
หัวแบนดิต
ไม่มีตัว
ไม่มีตัว สีทองออก
เฮ้ยมีแล้ว
เอ้ยครบเซต
เฮ้ยครบเซตแล้วในที่สุด
หมดรอเปิดต่อทีหลัง <laughs> อุ้ยไอ้ที่มันเจาะเอ็ด
Hello. Hi.
เฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยไอ้เหี้ยเล่นด้วยดิ
ไปแล้วโว้ย
เฮ้ยมีอีกไหมมีอีกไหม
มีอีกมี
เฮ้ยเสียงระเบิด
เฮ้ย
ได้ยินเสียงระเบิดแล้วตอนนี้ไอ้เหี้ยห้องนี้แม่งปิดนี่หว่ากูลืม ไม่มีทางออก
สวัสดี
เหี้ย
<laughs> เตรียมตัวเตรียมตัว
เฮ้ย วิ่งเปรี้ยวเลยวิ่งเปรี้ยวเลยมันวิ่งเปรี้ยว
เฮ้ย ช่วยกูช่วยกูช่วยกูสวยสวยสวย
ไอ้ตาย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 มันตายเฮ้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 ย
กัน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 มันวิ่งตามมึง
Reloading
ว้า
ครับ
เจอปะ
ไปแล้วหนึ่ง
Losing defenses.
บาร์บายเต็ม กูเจอวะ
ช่วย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 ล็อกให้กูหน่อย
อ๋อฮะ
ว้า
React drone to locate threats.
กัน
ดูหัวกูดิ
ปัญญาอ่อน โอ้ หวัดดี หวัดดี
One React operator remaining.
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อยู่นี่อยู่ข้างนอกอยู่ประตูเนี่ย
โอ้ยโดนระเบิด
ออกไปฆ่ามัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมึงดุจังวะ ชนะอย่างยากลำบาก
ไอ้กู MVP เลย เพื่อนจะยิงกูตายปะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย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 
ว้าย
ไอ้เหี้ย
ไอ้
แต่ตะโขบไปเชื่อกู
โอ้โหมึงต้องมุมกู อยู่นี่พี่
เฮ้ยมันเข้ามาแล้วนี่หว่า
กดยังไงกดขึ้นยังไงกดขึ้นยังไง
เฮ้ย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 ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้เหี้ย
การกูกดขึ้นยังไงกูส่องมันอยู่นี่
นี่ไงสัตว์
No React operators remaining.
กดขึ้นอะไรวะมันโดดขึ้นได้ด้วยเหรอ อ๋ออ๋อกด spacebar อีกรอบ
แล้วมึงดูหัวกูดิหัวโด่งอยู่
เหี้ย เหี้ย
Hello there.
300
Yo, what the fuck?
One React operator left.
เฮ้ย
ออกไป ฆ่ามัน มันวิ่งหนี สวย
เฮ้ย
เอาไม่ตาย
ไม่โดนจิ้มเลย
ไอ้เหี้ยที่แทงหมดเลย
ไอ้เหี้ยแทงไม่โดนได้ยังไงวะ
เจอเด็กผี
ไอ้เหี้ย หนวดอีกแล้ว
ไอ้เหี้ยพวกกูเป็นบ้าเลือดใช่ไหม
มาแล้วมาแล้ว
Hello, motherfucker.
ที่เดิมที่เดิมที่เดิม มันควัน ปักเคมอ ว้าว ว้าว
เหี้ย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 
มันควันโดนซะโดนเคมอ
เฮ้ยเหี้ย
ว้าวช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ย ไอ้เหี้ยกู
ช่วยด้วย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 
หนี ไอ้เหี้ยแล้วมัน reload กระสุนอยู่
React operators remaining. 1.
โดนเคมอตาย
1 friendly remaining.
ไม่ตาย ไอ้เหี้ยมันไม่ ตาย
Contact lost.
แอบ โคตรมืดเลย
ลุยแอบ
เลื่อนเหลือแค่นี้
แล้วกูจะรอดยังไง
พระเจ้าโปรดเมตตา มาละ
เฮ้ย ไอ้เหี้ยแทงไม่โดนไอ้สัส
เฮ้ย มันวิ่งออกมามันวิ่งออกมา
เอ้ยก็เกินก็เกินก็เกินหนุ่มก็เกินหนุ่มก็เกิน
กูไปแล้วจังหวะนี้
เฮ้ยมึงเอาจริงเหรออยู่ขวา
ไปแล้ว
อ๋อเหี้ยนี่ไง
ข้อมือ
เย้ย โอ้ยเชี่ย
เฮ้ยว้าว
โอ้ยหลังเข้าไอ้สัตว์เอ้ย
ว้าว
เข้าไปเลย ทางไม่ก็
ยิงมันยิงมัน
เฮ้ย
สวย
อาซีหลังเข้า
หลังเข้าหลังเข้า
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้ว
ดอป
ไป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 
ดอปเดอะบอมเบอร์แมนวิ่ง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 
ว้าว
วิ่ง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 
วิ่งวิ่งวิ่ง
ว้าวเย้ย
ตบไหลเลย
ตบทำไม
หันหน้ามายิ้ม
เหมือนมีหน้าเลย
มีแต่เชื้อราเลย
ว้าย่าว้า ว้า
เฮ้
เคมอเค
ย
กระสุนหมดกระสุนหมด
มอเคมอเคมอเคมอ เคมอ
อันนี้มันเป็นลูกแอบเลย
กูจะตาย
เอาตาย
กดลูกแอบเลย
On me On me
อ๋อวิ่งไปโดนกับดัก
ไม่ได้เพื่อนติดแท็บ เอาโดน
ไอ้ไม่โดน
สวย
วิ่งเคมอดิว่าไง
เจ็บจ้า จ้า
ว้าว
ไว้
เฮ้ยสวยเยอะแท็บเต็มเลยสัตว์
ว้าว ไอ้เหี้ย
ไม่ได้เอาลังไม่ได้
มันวิ่งตามกูมันวิ่งตามกูเฮลมีสมหวาน
ไม่มีอะไรชนได้
เออทำหวานแม่งกูโดดเข้ามาแล้วกูยิงแม่งเลยแล้วกันเฮ้ยปืน
เฮ้ย ยังเต็มตายไอ้เหี้ยเต็มเต็มมึงยิงไม่โดนลงหน่อยลงหน่อยไม่อยู่ข้างล่าง เออ
ไปแล้วจ้า
ตาย หนีดิไอ้แม่
ไอ้จ่า
มันพุ่งมาหากู
มึงพยายาม มึงพยายามเจาะบาริเคดทิ้งไว้เผื่อได้วิ่งหนีมึงไม่ไม่เจาะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง กูมีแอร์จับ
ไอ้จ่าเหลือสุดท้ายแล้วเหลืออันสุดท้ายแล้วตรงกลางแล้ว
สบาย
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มันวิ่งหากูมันวิ่งหากู
อะไร
เลย
โอ้ย
ตอนนี้
ตายตายตาย
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ยิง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  ยิงยิงมันอยู่หลังกู
ยิงไอ้นี่เอ้ย
วู้